แต่ว่า จะรีวิวอาหารที่นี่ไง
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพักแล้วนะคะ นี่ก็สระว่ายน้ำนะคะ นี่ก็บรรยากาศรอบๆบ้าน พักของเรานะคะ
จะนอนห้องไหน
เอาห้องนี้
ใคร
อ่ะ
ไหนห้องนอนอีก
นี่ไง
เออนอนตรงไหนก็ได้ อีกห้องอ่ะ
นี่มาดูอีกห้องนึงอันนี้ห้อง ห้องโถงแต่ห้องนี้นอนได้สองเตียง เพราะว่าบ้านหลังนึงมันอยู่ได้แปดไงแปดถึงสิบ
หวี อันนี้
อืม ไม่มีใครแบบว่าให้ออสอยู่ก็ได้
ตรงไหนก็ได้ อันไหนก็ได้ ได้หมด
ไม่ออสก็เอาเลยออสจะเอาห้องนั้นก็ได้ห้องใหญ่ก็เอา
เดี๋ยวไอายุ้ยกลัวผีอีกแหละ
แล้วแต่เอาห้องไหนก็เอา อืมก็เอาห้องนี้
ห้องไหนนะ
เนี่ยไม่หรือห้องไหนก็ห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องส่วนกัน
เออจะเอาห้องไหนก็ได้ ห้องนั้นก็มีสองเตียง
ไม่มีเอาห้องไหนกันได้มีป่ะ เพราะด้วยเห็นมันนอนนอนอยู่แล้วเอารถยังไงเอารถ หรือจะเอาห้องนี้ให้แอลเอาห้องไง ก็ได้
อะไรก็ได้
นี่ ได้หมด
พักงานขนของมาแล้ว
เอาเลยห้องไหน คุยกันเอา
ไหนก็ได้ ได้หมด ไปเอาห้องนู้นก็ได้อ้อ
ไม่
มีจักรยานด้วย
อ๋อแล้วห้องไหน
นี่ก็บรรยากาศห้องครัว ห้องโถงนั่งเล่นนะคะ มีโซฟา
อ๋อแล้วห้องไหนห้องนี้แล้วห้องไหน
ค่ะ
ได้ไหม
อุ้ยทำไมเตียงเยอะขนาดเนี้ย
ห้องนี้สองเตียง ห้องนั้นเตียงเดียว
แล้วทำไม โอ้จริงๆบ้านหลังนึงนี้มากี่คนก็ได้เนี่ย
กี่คนก็ได้
หลังเท่าไหร่
ไปดูบรรยากาศบ้านอีกหลังของเพื่อนที่มาด้วยกันนะคะ
กระเป๋ามัน
จัดเตรียมฉากวันเกิดนะคะ วันเกิดน้องเนย
ใส่สาก
อันนี้
เอาบอกน้ำเหล้ากันนี้
คอนเซ็ปต์
สวยแล้ว
อะไรก็ได้นะคะ
ลวงไงก่อนมาเลยไทย
คอสเพลย์ค่ะ
ที่รถก่อน
วันนี้ผู้สาวเลย
สาวเท่าไหร่
ฉันพอรู้ที่จะมีแค่เธอน้อยไป ฉันยังทนอยู่เหมือนเดิม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใครหัวเราะก็คือโดน
เรามาเล่นเกมนะคะ
ไอเดียคืออย่างนี้เหรอ
อ่าอ่า
เออ
นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวให้มือยูจับให้แน่นก่อน
อ่า
ไม่ ยุ้ยอ่ะเข้ามาใกล้ๆอีก
โย โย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 
เขาจะหัวเราะตัวอีกอีกอีก
พอยัง มันจะยืดจะบังไฟป่ะ
มันมืด
เดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวก่อน
หัวเราะ ยุ้ยถ่ายไว้ยุ้ยถ่าย
โดนแล้วโดนแล้ว
ฟาดเลย
โดนแล้ว
พอแล้วเอาไหมอะ
โดนแล้วโดนแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เราเข้าไปในบ้านดีกว่า
เขาบอกว่าให้เบาๆหน่อย มาเขามาเล่นที่บ้าน
เอาข้างนอกก่อน
เอามึงปิดก่อนแล้วกูโดนคนเดียวเลยเหรอ
ไปแล้ว ลึกไหมไม่ลึกเลย เป็ดฟ้ามแล้ว